สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแนนนะคะ วันนี้แนนจะมานำเสนอรถครอบครัวนะคะ เข้าใหม่เป็น Toyota Innova สองจุดแปด G ปี สองพันสิบหก นะคะ ลูกค้าราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของไฟด้านหน้าตัวรถกันค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นสีเทาตัดกับโครเมียมนะคะ ลูกค้า มาพร้อมโลโก้ Toyota เลยนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะจะเป็นระยองแต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนป้ายเป็นกรุงเทพให้นะคะ ตอนนี้กำลังดำเนินการเรื่องเปลี่ยนป้ายให้อยู่นะคะ ลูกค้า ล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ ด้านข้างนะคะไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้าง คิ้วกันสาดมีให้ครบเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ากระจกเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า เราไปชมในส่วนของท้ายรถกันต่อนะคะ ท้ายรถนะคะมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะคะ ลูกค้าไฟด้านท้ายสวยมากๆเลย มีสติ๊กเกอร์นะคะ Innova นะคะ ลูกค้า สองจุดแปด G เรามาชมด้านหลังกันนะคะ เบาะนะคะสามารถพับเก็บได้นะคะ เกี่ยวไว้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ด้านหลังกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกัน ภายในนะคะเป็นกุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำ ตัดกับด้ายสีน้ำตาลนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่หนึ่งแสนสี่หมื่นโลนะคะ ลูกค้า ด้านหลังนะคะ ภายในสวยงามสะอาดสะอ้านเลย ลูกค้ากำลังมองหารถครอบครัวนะคะ ที่ผ่อนอยู่นะคะ เดือนละประมาณหมื่นสองขอแนะนำเป็น Toyota Innova คันนี้เลย ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามแนนมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ วันนี้แนนขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ